ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไม่มีคุณค่า เป็นพวกที่แบบสูญเสียความมั่นใจนะคะ low self esteem นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ปมในวัยเด็กก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะฟื้นฟูจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งให้สามารถที่จะมีความสุขมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มขึ้นมาให้หัวใจพองโตเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ง่ายๆนะคะ เช่นการปลูกต้นไม้ค่ะ การปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ค่ะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นผลการเติบโตไวนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะลองปลูกดอกไม้ที่เขาแบบสำเร็จรูปค่ะอย่างเงี้ยเขาบานมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยบานมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ได้เห็นการวิวัฒนาการการเติบโตของต้นไม้ ในวันนี้พรุ่งนี้เลยค่ะ จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุข มีความภาคภูมิใจ หลังจากปลูกสำเร็จเนี่ย ก็จะยืนมองผลงานตัวเองค่ะ ต้นไม้ที่ตัวเองปลูกอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ จะทำให้เพื่อนๆนะคะ อยากตื่นทุกๆเช้านะคะ อยากตื่นขึ้นมาเพื่อมาดูต้นไม้ของตัวเองนะคะ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆรู้สึกว่าจิตใจมีความสุขสงบ มีความมั่นคง มีความมั่นใจในจิตวิญญาณตัวเองนะคะ ก็จะเยียวยาจิตใจให้เพื่อนๆหายหายคือ อาจจะไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จากอาการความเหงา ท่ามกลางผู้คนนับล้านนะคะ เพราะว่าความเหงาเนี่ยมันเป็นกลไกของธรรมชาติที่จะให้มนุษย์เราเนี่ย ไม่ตาย พอมนุษย์เหงา มนุษย์ก็จะออกไปหาเพื่อน ออกไปหาคู่นะคะ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะไปหาเพื่อนหรือหาคู่เนี่ยมันอาจจะ ยุ่งยากมากกว่าในสมัยโบราณที่อยู่กันเป็นชุมชนใหญ่ เพราะสมัยเนี้ย มันก็ชีวิตแบบต่างคนต่างไป แล้วก็ยิ่งมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาเนี่ย แต่ละคนก็ไม่ไว้วางใจนะคะ ยิ่งสังคมในเมืองใหญ่ๆก็กลายเป็นสังคมที่ ไม่ไว้วางใจกัน คนก็จะเข้าสู่โหมดโรคซึมเศร้า ความเหงาผู้ในท่ามกลางผู้คนนับล้าน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ที่คนฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้าค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆหันมาอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับต้นไม้นะคะ